ครับขณะนี้เก้านาฬิกาสิบแปดนาทีนะครับเก้านาฬิกาสิบแปดนาทีสวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับยามเช้าเช้า วันที่ยี่สิบนะครับ เดือน
อาการยังไม่ค่อยดีนะครับ
กุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ต้องก้มอย่างนี้นะครับเงยหน้า
อ่าเป็นเป็นไงพี่ หูผลเลือดนะ
ผลเลือดดีอยู่
ผลเลือดยังปกติใช่ไหมแสแสดงว่าไม่ได้เพิ่มเลือดใช่ไหมพี่ ยัง แล้วแล้ววันนี้ท่านจะเดินไกลไหมวันนี้
ไม่น่าให้ไกล
เนาะมันใหม่ๆอยู่เนาะ
เวียน
ยังวิงเวียนอยู่แต่ว่าผลเลือดนี่ปกติอยู่อ๋อ โอเคนะครับ ผลเลือดหลวงตาปกติดีนะครับเพราะว่าพี่ พี่ป๊อปแกเข้าไปข้างในนะครับ ซึ่งผมเข้าไม่ได้ถ่ายให้พี่ยายทำดูไม่ได้ข้างในนะครับ ผลเลือดปกติดีนะครับ
ซ้ายก่อน ขออนุโมทนาแต่ในคุณในคุณธรรม ที่กระผมได้ตั้งใจปฏิบัติด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี หากว่าบุญกุศลอันใดเกิดขึ้นในการประพฤติในการปฏิบัตินี้และพระอาจารย์จะมีส่วนร่วมในบุญกุศลอันนี้ หากว่าท่านมีทุกข์มีโศกมีโรคมีภัยความนับบุญกุศลอันนี้จงจะทำลายสิ่งเหล่านั้นให้ทุเลาเบาบางลงหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยนำพาชีวิตของท่านไปสู่ความเจริญงอกงามในศีลในธรรมในหน้าที่การงานยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนด้วยเถิด
สาธุสาธุ
จะขอถ่ายรูปกับหลวงตาด้วยครับ
เสร็จแล้วครับ
บอกว่าถ้ามีเวลาก็แวะมาวัดพระอาจารย์เพื่อนในวัดนี้นะครับถ้ามีโอกาสก็แวะมา
ถ้ามีโอกาสก็แวะมา
ขอพ่อหัวโลกให้ลูกศิษย์หน่อยครับ
ครับ ในหลวงตาก็จะธุดงค์ต่อ
ก็บอกว่า ที่มัน
ครับขณะนี้เก้านาฬิกายี่สิบสองนาทีนะครับหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฑโฒท่านก็ได้เวลาจาริกธุดงค์มุ่งหน้าต่อนะครับ
นั่งตัวตรงๆเลยนะ นั่งตัวตรงๆ ไม่ต้องหมอบเนอะหลวงตาน่าจะก้มนะเนาะเออนั่งตรงๆนะครับก้มตรงหนักๆเนาะแล้วก็จะเบาหูนะครับครับไม่ต้องหมอบเนอะ เอามือแตะน้ำไว้เลยครับแตะน้ำไว้น้ำจะทางเนอะมือแตะไว้เลย มือแตะน้ำไว้แม่เอามือแตะไว้เลย
ครับขณะนี้หลวงตาท่าน
ตรงๆนะ
ธุดงค์ต่อนะ ครับหลวงตา <laughs> จับน้ำไว้ก่อนนะครับผม
เนอะนั่งถวายยกนั่งถวาย
น้ำที่เรานำมาจับไว้ก่อนนะครับ
น้ำครับแตะน้ำอย่างเดียวไม่ต้องก้มไม่ต้องก้มแตะน้ำไม่ต้องก้ม เงยหน้าขึ้นเลยไม่ต้องก้มนะครับ นั่งตรงๆเออ
ครับได้ครับแม่นี่อย่างว่าก็ได้ครับนั่งตรงๆเลยครับ
สาธุสาธุครับผมเนาะ หลวงตาท่านยังมีอาการวิงเวียนอยู่นะครับ
มือจับหน้าไว้
แต่ตรวจผลเลือดแล้วไม่มีนะครับยังปกติดีอยู่นะครับ
ครับ ครับพ่อ แม่เอามือแตะหน้ามาได้ไหมแตะไปก่อนแล้วต้องมานี่เออครับเอามือแตะหน้ามานะครับ
ยังวิงวิงอยู่นี่เนาะ
เอามือแตะหน้า
แตะน้ำครับแตะน้ำยกไม่ต้องก้มนะครับ
ไม่ต้องก้มเนอะมือแตะไว้เงยหน้าขึ้นครับ
ตอนนี้ออกมาจากด้านในบริเวณวัดแล้วนะครับนี่ ออกจากบริเวณหน้าวัดท่านยังมีอาการวิงเวียนอยู่นะครับ
วางไว้วางไว้
แต่ท่านก็ยังจะเดินนะครับหลวงตาท่าน อาจจะเดินอยู่นะครับเนาะ
ไม่ต้องก้มไม่ต้องก้มไม่ต้องก้มเลย
ก็ ยังไงก็
ไม่ต้องก้มนะครับ
ติดตามกันไปนะครับติดตามไปก่อนนะครับยายทำเนาะ ครับตอนนี้ออกมาจากบริเวณ หน้าวัดชัยราชสำราญแล้วนะครับ ครับก็รอดูไปเรื่อยๆนะครับญาติธรรมเนาะ ท่านจะฉันยา ครับขณะนี้หลวงตาท่านฉันยาอยู่นะครับญาติธรรมทุกคน ท่านพักฉันยาอยู่นะครับ
เอารถเรามาเลยคันแรกเลย เออไม่บอกมากลัวบอกรถมาเลย เลยเอารถเรามาต่อเลย
อืม
มันวิ่งไกลมัน
อย่าถ่ายรูปนะครับ
ครับก็ ติดตามไปเรื่อยๆนะครับญาติธรรมทุกท่านทุกคนเนาะ รัน โปรดพี่น้องนะครับท่านก็โปรดญาติธรรม ญาติธรรมหลายคนหลายท่านก็ยังมารอท่านอยู่นะครับ ครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับและกดกระดิ่งไว้ เพื่อรับชมนะครับคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube นะครับ ตั้มดั้มซิ่งนะครับซึ่งผม จะได้ถ่ายทอดนะครับอัปโหลดให้ญาติธรรมได้รับชมตลอดเส้นทางการจาริกธุดงค์หลวงตานะครับ
ปลาน่ะ
ช่องทางให้ติดตามนะครับ
ปลา
ก็จะมีอยู่สามช่องทางนะครับ ทาง YouTube ตั้มดั้มซิ่งทาง YouTube ช่องศรัทธา หลวงตาบุญชื่นเสียตั้มเจนีแล้วก็ทางเพจ เพจนี่ Facebook Live นะครับตั้มดั้มซิ่ง นะครับญาติธรรมทุกท่านทุกคน ฝากญาติธรรมทุกท่านทุกคนติดตามไว้ขั้นไหนอยากจะรู้ข่าวข่าวหลวงตา นะครับติดตามไว้ได้เลยนะครับผมจะถ่ายทอดให้ดูให้ชมตลอดเส้นทางนะครับบารมีท่านให้ดูให้ได้รับชมตลอดเส้นทางสำหรับคลิปนี้สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับผมสวัสดีครับผม